ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับขอรับเข้าสู่ช่อง UC Channel นะอยู่กับผมยิวนะครับผมเช้านี้นะครับ PUBG Mobile ได้มีการอัปเดตโหมดอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับ GEAR FRONT นะครับผมมันจะเป็นโหมดเกี่ยวกับสกิลทั้ง 8 นะครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวทั้ง 8 สกิลว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผมไปดูกันเลย สกิลที่ 1 วิเคราะห์โซนการเล่นนะครับจะทำการวิเคราะห์และทำสัญลักษณ์โซนการเล่นต่อไปบน minimap สามารถใช้ได้แมตช์ละ 3 ครั้งนะครับจะเป็นการวิเคราะห์ว่าวงต่อไปเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนนะครับผมซึ่งมีประโยชน์มากๆสำหรับสายเก็บ rank นะฮะหลังจากที่เราโดดลงมานะครับสกิลจะมี cooldown อยู่นะครับหลังจากที่วงแรกเริ่มขึ้น เราจึงสามารถใช้สกิลได้นะครับผมใช้ได้ 3 ครั้งต่อ 1 แมตช์นะครับผมซึ่งการวิเคราะห์ของมันนี่แทบจะ 100% เลยครับว่าวงจะอยู่ตรงนั้นนะฮะ
I've located the next play zone.
ซึ่ง เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย สกิลที่2นะครับค้นหา supply นะครับจะสแกนหา supply ระดับสูงภายในรัศมี 135 เมตร นาน 3 วินาทีนะครับ เวลา cooldown 10 วินาทีนะครับ ซึ่งหลังจากที่กดใช้สกิลนะครับผมเจ้าตัวลูกบอลก็จะสแกนหาของให้เรานะ
I'm scanning for supplies.
ครับภายในรัศมี 135 เมตรที่เรายืนอยู่นะครับผมมันก็จะ mark ทำการสแกนแล้วก็ mark ไปเรื่อยๆ mark ของให้เราสามารถไปเก็บได้เลยครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ สกิลที่3นะครับผมร้านค้าตลาดมืดนะครับผมจะทำการสร้างร้านค้าตลาดมืดอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อความสะดวกสบายในการซื้อไอเทมครับหลังจากที่เรากดใช้สกิลนะครับผมเราก็สามารถสร้างร้านค้าตลาดมืดตรงไหนก็ได้นะครับซึ่งของภายในร้านค้านี้ก็จะเหมือนของตามตู้ร้านค้าทั่วไปของแต่ละเมืองเลยนะครับผมแต่มันสบายตรงที่ว่าเราสามารถสร้างแล้วก็ต้องซื้อตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วตอนหลังจากที่เราสร้างเสร็จนะครับตู้ก็จะหายไปในเวลา1นาที30 วินาทีนะครับผมตู้ก็จะหายไปนะครับสกิลที่4ครับตามรอยจะทำสัญลักษณ์ศัตรูที่ยิงนาน 5 วินาทีนะครับเพื่อตามหาตำแหน่งของพวกเขาซึ่งทะลุได้แม้แต่สิ่งกีดขวางนะครับผม อันนี้เป็นสกิลติดตัวนะครับไม่ต้องกดใช้นะครับผมหลังจากที่เรายิงศัตรูโดนนะครับหรือว่าทำ damage กับศัตรูได้นะครับก็จะทำการ mark 5 วินะครับไม่ว่าเขาจะหลบหลังก้อนหินหลบหลังบ้านอะไรเราก็สามารถมองเขาได้ครับเป็นเวลา 5 วิซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆนะที่สามารถบอกตำแหน่งของศัตรูได้นะครับผมชอบอันนี้มากเลยนะโคตรดีเลย สกิลที่5นะครับกระเป๋าสะพายโชคดีนะครับผมสกิลนี้สามารถในการ แปลงไอเทมเป็นไอเทมแบบสุ่มในประเภทเดียวกันนะครับผมในกระเป๋าสะพายใช้ได้สูงสุดแมตช์ละ 5 ครั้งนะครับโดยจะเพิ่มความจุในการพกพาเพิ่มขึ้น 50 หน่วยนะครับผมซึ่งหลังจากที่เราใช้สกิลนี้นะครับผมกระเป๋าสะพายของเรานะครับผมก็จะแปลงเป็นสีเขียวนะครับผมวิธีใช้งานสกิลครับให้ลาก อาวุธของเรานะเข้าในช่องโชคดีนะครับผมแล้วก็กด แปลงค่านะครับผมมันก็จะสุ่มว่าเราจะได้ปืนอะไรนะครับเป็นการเปลี่ยนปืนนั่นเองนะครับผมนี่ผมเอา M4 เอามาสุ่มได้ M7 กูทำไปเพื่ออะไรวะสกิลที่6นะครับควันฟื้นฟูนะครับผมจะเป็นการขว้างระเบิดควันฟื้นฟูเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตวินาทีละ 3 แต้มและฟื้นฟูพลังงานวินาทีละ 3 แต้มอารมณ์มันก็เหมือน smoke นะครับแต่มันสามารถที่จะฟื้นฟูเลือดแล้วก็ หลอดยาน้ำของเราได้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผมนี่หลังจากที่ใช้ skill นะครับควันก็จะเป็นสีฟ้าอย่างนี้เลยครับสามารถอำพรางสายตานะครับมันก็เหมือน smoke ธรรมดานี่แหละหลังจากที่เข้าไปครับเลือดของเราก็ค่อยๆที่จะเพิ่มนะครับยาน้ำก็จะเพิ่มด้วยมันสามารถเพิ่มจนเต็มหลอดได้เลยนะครับผม skill ที่7นะครับผม Airdrop พาหนะนะครับผมจะทำการขว้างไฟสัญญาณครับเพื่อเรียก Airdrop พาหนะลงมานะครับเป็นการเรียกรถนั่นเองนะครับผมหลังจากที่เรากดใช้ skill นะครับก็โยนแท่นสัญญาณนะครับลงที่พื้นนะครับแล้วก็จะมีแสงออกมานะครับแล้วนั่นใครวะนะ
I'm summoning a vehicle.
หลังจากที่รอสักพักหนึ่งนะครับก็จะมีรถของเราตกลงมาจากบนฟ้าอย่างนี้เลยนะครับผม โอ้สะดวกสบายมากๆเลยมันก็ลงตรงแท่นสัญญาณเราเลยนะครับมันจะเรียกให้เราไปขับเฮ้ยนี่รถมึงนะอะไรเงี้ย ก็เราก็สามารถขับได้เลยนะครับผมน้ำมันกับเลือดรถก็เต็มโอ้โหไปได้ไกลเลยครับสะดวกผมชอบอันนี้ด้วย skill ที่8นะครับผมต้องเรียกว่าเป็น skill ที่เด็ดดวงสุดละนะครับ skill ตุ๊กตาโต้ลมนะครับผม skill นี้ทำการทะยานสู่ท้องฟ้าและเรียกหุ่น เพื่อบินล่อนไปด้านหน้านะครับโดยหุ่นจะกางออกอัตโนมัติเมื่อถูกปล่อยกลางอากาศนะครับผมเท่อารมณ์เหมือนแบบเครื่องร่อนนะโคตรเท่เลยเว้ยเลียนแบบเกมอะไรมาปะวะซึ่งหลังจากกดใช้ skill นะครับผมก็จะมีบอลลูนขึ้นมาแล้วเราสามารถลอยอย่างนี้ได้นะครับลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องแล้วกดอีกครั้งหนึ่งก็ตกลงมานะครับผมซึ่ง skill นี้สามารถกดได้2รอบนะครับ นี่แต่ skill ก็ cooldown เรื่อยๆนะครับกด โดดออกแล้วลอยขึ้นไปอีก โดดออกแล้วลอยขึ้นไปอีกลอยได้เรื่อยๆนะครับหลังจากกดใช้มันก็ลอยกระโดดแล้วก็ลอยขึ้นนะครับผมว่าลูกเล่นมันต้องเยอะแน่ๆคนต้องใช้ skill นี้เยอะแน่ๆครับเป็นอีกหนึ่ง skill ที่มันเก่งมากๆเลยถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง UC ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันนะครับ